อืม พยายามจะทำ พยายามจะทำวิ อืม อืม อปองศักดิ์ อืม อปองศักดิ์ อปองศักดิ์ อืม เธอกำ สู้
มันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
มันต้องถอน
ฟังฟังลุงก่อนลุงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ฟังครับฟัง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  ก็ยังจะมาได้
ไอเนี่ย
ทอดไข่
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัด
เหมือนไม่อะไรของพี่หญิงนี่เอง
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปไป
ไป ออกไป
อืม
จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเรื่องนักบินป่าปีศาจกันต่อเลยนะครับ
เริ่มสองเลิฟซีรีส์เป็นการต่อไปนะจ๊ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โลโภธนานังนิคันโถความโลภเป็นอันตรายต่อความดี
ลาตโยนวายคาสันติไม่ควรปล่อยให้วันคืนไพโยไปเปล่านะจ๊ะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมความงดงามของตึกภักดีบดินทร์ครับอยู่ด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าภายในทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นเรือนรับรองหลังใหม่เพื่อรองรับการประชุมและต้อนรับแขกสำคัญทั้งในและต่างประเทศจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ครับลากันไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สามัคคีและความถือตัวว่าเป็นไทยนี้เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เพราะเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรารวมกันอยู่ได้ ให้เราดำรงชาติประเทศและเอกราชสืบมาได้ ทุกคนควรจะได้พยายามรักษาความเป็นไทยและความสามัคคีนี้ไว้ให้มั่นคงในที่ทุกแห่ง อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำลายได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร